มึงครั้งเนี้ยกูจะเลิกกับมันจริงๆแล้ว
เออมันต้องอย่างนี้สิวะอีผู้ชายคนนี้นะกูบอกได้เลยนะว่ามันไม่รักมึงจริงหรอก
จริงครั้งนี้กูจะเลิกจริงๆต่อให้มันมาง้อกูนะคุกเข่าต่อหน้ากูนะกูก็จะไม่ยอมกลับไปคืนดีกับมันหรอก
เห็นด้วยไอ้ผู้ชายอย่างเงี้ยผู้ชายแห่งซวยผู้ชายเจ้าชู้แบบนี้นะ
มันไม่ได้รักมึงจริงหรอกมันต้องรักคนอื่นมันต้องคุยหลายคนถูกไหมล่ะ
โกรธมากเลยอะโกรธแบบโกรธมาก
ดีแล้วมึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย คนอย่างเราอะสวยสักอย่างอะเดี๋ยวหาใหม่
กูเลิกแน่นอน
เออ
เย็นนี้กูจะไปบอกเลิกมัน
เออดีมากเฮ้ยมึง มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้เบบี ดีกันนะดีกันนะ
บอกเลยบอกมาเลยบอกมาเลย
ดีกันนะ
ก็ได้ ข้าวหลังยังทำอีกนะ
ค่ะไม่ทำ
มึงไปก่อนนะ
อีเปียว อีเปียว เลิกไงไหนบอกเลิกไงแบบเลิกเลยอะ